มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ก็อตเผยตัวละครอำพน ถอดคาเรคเตอร์มาจากอดีตประธานาธิบดีคนนี้ค่ะ เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังมาแรงแถมร้อนแรงสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดาของช่อง 31 ค่ะ การันตีความมันนะคะ เมื่อได้ดราม่าควีนตัวแม่อย่างนุ่นวรนุชนั้นในบทบาทน้ำพิง เมียยืนหนึ่งสวยสตรอง พร้อมฟาดประชันบทบาท สุดเชื่อเฉือนนางเอกรุ่นน้องอย่างกรีนอัษฎาพร ที่พลิกบทบาทมารับบทนางร้ายสุดแสบนะคะ กับบทสาวใช้ที่ทะเยอทะยานอยากจะเป็นคุณนายกับบทรำนำ นอกจากความดราม่าของสองนางเอกนะคะ ยังเป็นการรวมตัวของนักแสดงแถวหน้าคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์คอปเดเรนดันนะคะ รับบทลือ แล้วก็ก๊อต จิรายุ รับบทอำพนค่ะ ล่าสุดนะคะก๊อต จิรายุได้ออกมาเปิดใจว่าตัวละครที่ชื่ออำพนนั้น บุคลิกในละครมีความคล้ายกับบารักโอบามา วิธีการเดินวิธีการนั่ง ประธานาธิบดีที่ทำงานการทูตจะมีบุคลิกแบบหนึ่ง ซึ่งอ่านบทไปอ่านบทมามีความรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้สามารถพูดไปแล้วก็หัวเราะไปได้ คำพูดของตัวละครจะต้องขำไปด้วยนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ